สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วนะคะ ซึ่งสิ้นเดือนแบบนี้นะคะ ตาลก็จะมาทำ Top 10 นะคะ ที่เป็น Favorite ประจำเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็คือเดือนกันยายนนะคะ โหเร็วมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแป๊บเดียวดูเราจะเข้าแบบปลายปีอีกแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะชิ้นแรกนะคะ
สำหรับชิ้น
เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือ Tea Tree Skin Clearing นะคะไม่ใช่ Clearing Toner นะคะ จาก The Body Shop นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลนะจริงๆได้ไปดูรีวิวของคุณหนูนาเมคอัพอีกแล้วนะคะ แล้วก็ คุณหนูนาเขาเคยแบบว่าบอกไว้ว่าใช้แล้วชอบนะคะ ตาลก็เลยแบบลองไปซื้อมาใช้ดูนะคะ ซึ่งไซส์ที่ตาลได้มาเนี่ย 250 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ เห็นในแบบว่ารีวิวของคุณหนูนามันเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าตาลถามที่เคาน์เตอร์เนี่ยคือไปซื้อที่เคาน์เตอร์ The Body Shop เลยเนี่ย คือเขาบอกว่าที่เนี่ยมี คือตาลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มันก็เลยไม่มีไซส์ใหญ่ ตาลก็เลยโอเค ไม่เป็นไรค่ะ เอามาลองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นด้านใต้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆผงนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเหมาะสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวง่ายนะคะ แล้วก็แบบว่าคือเป็นสูตรที่ช่วยดูแลรักษาเรื่องผดเรื่องสิวเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยตาลก็จะคว่ำเขาลงนะคะ แล้วก็เคาะเพื่อให้แป้งเนี่ยมันไปผสมกับตัวน้ำชั้นบนก่อนเนาะ แล้วก็เช็ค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 นะคะ แล้วก็หยดใส่สำลีนะคะ เช็ดทั่วหน้าเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลจะใช้เฉพาะช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกแบบ มากเลย ถ้าเกิดเรามีสิวอยู่บนใบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคือตอนเช้ากลัวว่าถ้าใช้ตัวนี้มันจะแห้งเกินไปนะคะ ก็เลยจะใช้ก่อนนอนนะคะ แล้วก็บำรุงเป็นครีมบำรุงตัวอื่นๆนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะ กับใบหน้าของเรา ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเนี่ยตัวนี้เนี่ย Body Shop เขาจะมีแพคเกจจิ้งใหม่ออกมาแล้วนะคะ แต่เป็น bottle ที่เป็นแบบว่าทรงแบบว่าสวยๆนิดนึง ก็เลยถาม BA เหมือนกันว่ามันเหมือนกันไหม เพราะเห็นมันเป็น Tea Tree เหมือนกัน เขาบอกว่าตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเป็นเซตเนี่ย มันจะแบบคือขายอ่ะจะเป็น packaging ใหม่ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อเดี่ยวอ่ะจะได้ packaging นี้ อันนี้คือเท่าที่ตาลฟังเขาพูดมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจนะคะ ตัวนี้เช็ดสะอาดมากๆ ให้ความรู้สึกแบบ ใครที่ชอบแบบว่า hardcore นิดนึงเวลาเช็ดหน้าแล้วต้องสะอาดแบบปี๊ดปี๊ดนะ คือแบบปริ๊ดแบบนี้เลยนะคะ ตาลแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 550 บาทเองนะ ถัดไปคือตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วว่าตาลนะคะ เป็น first impression นะคะ ตอนที่ไปคลิป7เนาะ ตัวนี้คือ Cathy Doll นะคะ Whitening Sunscreen นะคะ L Glutathione Magic Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมี UV Protect Water Splash แล้วก็ที่สำคัญที่ตาลชอบเขามากเลยก็คือตัว Cooling นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ SPF ถึง 50 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ทาไปเล่นกีฬาก็ได้ กีฬากลางแจ้งก็ได้ กีฬาในร่มก็ได้นะคะ ไปทะเลก็ได้ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะซึมแบบ คือซึมง่ายมากนะคะ เนื้อครีมของเขาเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำแบบ คือมันก็ตามชื่อนะ water splash ก็คือแบบพอทาปุ๊บอะมันจะค่อนข้างที่จะแตกตัวบนใบหน้านะคะ แล้วที่แบบเขาเรียกว่า cooling ก็คือความเย็นเนาะ เย็นฉ่ำมากๆเลย คือตาลอะชอบเขามากเลย ตอนนี้ชอบตระกูลแบบ water splash ของ Cathy Doll ทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงหรือว่าตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเขาไม่แพงนะคะ หาซื้อได้ใน 7-Eleven หรือตามคามานะคะช็อปคามาตามห้างสรรพสินค้าก็เพื่อนๆก็งงว่า
ค่ะมีเนาะ
เอ๊ะทำไมทำ Favorite มาหลายเดือนแล้วมีรองพื้นใหม่ทุกเดือนเลยนะคะ จริงๆแล้วตาลจะมีรองพื้นอยู่เยอะใช้ได้พอสมควรนะคะ แต่ตาลจะสลับกันใช้ว่าเดือนนี้เราใช้รองพื้นตัวนี้ เดือนนู้นเราใช้รองพื้นตัวนู้นคือสลับสลับนะคะแล้วก็เลยจะมีชอบแบบว่าเกือบจะทุกเดือนเลยนะคะ ซึ่งเดือนนี้ที่หยิบมาใช้มากที่สุดนะคะเพราะรู้สึกว่าอากาศมันร้อนแบบร้อนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Catrice นะคะ ตัวนี้เป็น All Matte Plus นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Shine Control Makeup นะคะ ซึ่งมันจะเขียนจุดไว้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ย mattifying นะคะ นั่นก็คือให้ลุคที่เป็นลุค matte นะคะ บนหน้านะคะ long lasting นะคะ ติดทนนานแล้วก็ oil free นะคะ ไม่มีน้ำมันเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันมากๆนะคะ ตาลเป็นคนผิวมันนะคะ เป็นผิวผสมค่อนไปทางผิวมันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นลูกรักเลยนะคะ ประจำเดือนกันยาที่ผ่านมาคือใช้มากที่สุดมากกว่าตัวอื่นๆนะคะ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยสีที่ตาลใช้ตัวนี้จะเป็นสี 025 Sand Beige นะคะ เท่าที่ตาลไปดูที่เขาขายเนี่ยคือ Sand Beige เหมือนจะเป็นสีที่เข้มที่สุดที่เขามีในช็อปเลยมั้ง เพราะว่าสีอื่นน่ะตาลรู้สึกว่าศูนย์ก่อนหน้านี้มันจะเป็นอมชมพูหมดเลยอะค่ะ ซึ่งตาลเป็นคนผิวสองสีนะ คือดูในกล้องอาจจะขาวนะคะเพราะด้วยการแต่งหน้าการใช้แบบว่า base makeup อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวจริงของเราเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่ตาลเวลาเปลือยหน้าเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าตาลจะเป็นคนผิวสองสี เป็นผิวแบบผิวมัน ผิวสองสี ผิวผสม คือจะเห็นความมันบ่อยมากนะคะ บนหน้าตาล เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ผิวค่อนข้างที่เป็นโทนแบบผิวตาลเนาะ ผิวสองสีนะคะ แล้วก็อยากได้รองพื้นราคาไม่แพงนะ ตัวนี้ตาลจำไม่ได้ แต่รู้สึกว่าประมาณ 400 หรือ 500 กว่าบาทนี้ละค่ะ คือไม่ได้แพงมากไปกว่านี้แล้วเนาะ ว่าติด top list ของตัวเมคเขาเรียกว่าอะไรรองพื้นที่ควบคุมความมันได้ดีด้วยนะคะ ตาลเลยไปลองซื้อมาแล้วพอใช้แล้วชอบเขามากจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ Dermacol นะคะ คือตาลเรียกว่า Dermacol นะ คือมันอาจจะ Dermaco หรือว่า something นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น makeup cover นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นในช่วงที่ผ่านมาจะมีการแบบว่าขายกันเกลื่อนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Instagram นะคะ แล้วก็ใน Facebook เองนะคะ มีแบบว่าคลิปวิดีโอออกมามากมาย นี้เนี่ยตาลไม่ได้เอามาเป็นรองพื้นนะคะ เนื่องจากว่าเขาปกปิดขั้นสูงจริง แต่ไม่คุมมัน นี่แหละทำไมตาลถึงไม่เอามาใช้เป็นรองพื้นนะคะ แต่ Favorite สำหรับตัวนี้นะคะ ตาลเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ เพราะมันปกปิดแพนด้าได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ตาลเป็นคนใต้ตาคล้ำมากๆนะคะ ต้องหาคอนซีลเลอร์ที่ค่อนข้างให้การปกปิดที่ค่อนข้างที่จะระดับสูงสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาปกปิดรอยสักได้รอยต่างๆของเพื่อนได้แน่นอน คนไหนที่ผิวหน้าแบบเป็นผิวแห้งอ่ะ ตาลว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ คือหลอดเล็กจริงๆราคาแบบ 700-800 นะเพื่อนๆ แต่ว่าคือเวลาใช้อ่ะใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าใช้มากเนี่ยโหหน้าอย่างกับพ่อกระเบื้องแบบเป็นขนมเบื้อง <laughs> แบบว่าโดนฉาบเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าใครนะคะแบบสนใจนะคะตัวนี้นะ แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นคนผิวมันตาไม่แนะนำเลยนะตาแนะนำว่าถ้าผิวมันแล้วซื้อมาแล้วแล้วรู้สึกไม่อินนะ ลองเอาไปใช้เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตามัน work เพื่อนๆไม่ต้องงงนะ
เดือนมากค่ะ
คือซีรีส์แป้งบอกแล้วว่าทำตลอดนะคะ แต่ว่าบางตัวอาจจะเอามารีวิวแยก บางตัวอาจจะอยู่ใน favorite ที่ยังไม่ได้รีวิวแยกอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตาลทำรีวิวของแป้งเนี่ย ก็บอกตาลมาที่ด้านล่าง description box ได้เลยนะคะ เพราะตาลมีแป้งเยอะเผื่อว่ามีตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจแล้วตาลมีอยู่แล้วตาลจะได้ทำให้ดูเนาะสำหรับ favorite ประจำเดือนกันยานะคะ แป้งที่ตาลชอบมากเลยคือตัวนี้เลย ตัวนี้คือ The Leaf ทานาคานั่นเองนะคะ เป็นแป้งที่ เอาละติด top list ของปีนี้นะคะ ว่าเป็นแป้งที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนไทย เหมาะสำหรับผิวสองสีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความมันบนใบหน้านะคะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาทำได้จริงๆนะคะ ซึ่ง packaging นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ราคาเนี่ยตาลซื้อในท็อปนะคะ 250 บาท แต่ว่าตาลใช้ตัดโค้ด The One Card ด้วยนะคะ เลยเหลือ 150 บาทเนาะ ตัวนี้เนี่ยคือ มัน packaging ดูดีมาก ตาลเป็นคนชอบแป้งที่แบบว่าเป็นตลับยาวมากกว่าตลับกลมนะคะ คือถ้าเป็นแป้งตลับอย่างเป็นแป้งตลับกลมแบบนี้คือตาลจะแบบว่า คือมันก็ดีนะ แต่ว่าคือตาลไม่รู้สิ ตาลรู้สึกว่าตลับยาวแบบนี้มันพกในกระเป๋าง่ายกว่า เพราะว่ามันไม่หนาอย่างเงี้ยค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ เป็นกระจกใหญ่มาก ตาลชอบอยู่แล้วเพื่อนๆรู้อยู่เวลารีวิวแป้งนี่คือจะรีวิวกระจกหนักกว่าแป้งอีกนะคะ กระจกนะคะสวยงามนะคะ ดูดีมาก แพคเกจจิ้งสีขาวทองนะคะ ตัวแป้งเอง ตาลซื้อเบอร์ 02 มานะคะ ใช้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย คือตอนแรกที่ปาดเนี่ย ลุคที่ปาดเนี่ย คือสีของแป้งอะ่ะ ก็เหลืองนะคะ มันออกโทนเหลือง แล้วก็แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแป้งเนียนอะไรเลยนะ แต่ประเด็นคือเวลาเราเอาพับนะคะ มาปาดที่หน้าเนี่ย มันสีมัน match ไปกับเหมือนกับมันเป็นแป้ง translucent เลยแต่มันไม่ใช่แป้งโปร่งแสงนะคะ แต่ตารู้สึกว่าเราทารองพื้นสีอะไรมาสมมติรองพื้นตาลผิดสีอะคือถ้าเกิดไม่ได้ผิดจนแบบแหมสัก2เฉดไม่ต้องขนาดนั้นสักเฉดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทาแป้งตัวนี้ไปอะคือมันเหมือนกับปรับให้ สีทั้งหมดอ่ะมันเป็นสีเดียวกันนะคะคือสีมันจะ soft ลงแล้วก็สีจะเป็นสีผิวเราเลยชอบมากแล้วก็ทดสอบเรื่องการคุมมันเนี่ยตาลใช้เขาแบบว่าออกไปแบบจะแบบออกไปข้างนอกที่ไปแบบแดดกลางแจ้งนะเพื่อนๆคุมมันได้แบบค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆนะตาลให้ถ้าเกิดมี 100% ให้เขาแบบว่าไปถึงเกือบ 90% เลยนะคือมันคุมมันได้ใจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะแบบอยากลองแป้งนะคะที่แบบควบคุมความมันนะคะแป้งที่เป็นแป้งผสมรองพื้นนะแล้วก็ราคาดีนะคะไม่แพงจนเกินไปนะคะหาซื้อได้ง่ายนะคะซื้อในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะคะทุกสาขาเลยเนี่ยตาลแนะนำตัวนี้เลยค่ะเดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะตัวถัดไปนะตาลจะบอกว่าคือไม่คิดว่าจะชอบเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนี้ก็ทาอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเตนตน ODBO ค่ะเพื่อนๆบอก คืออะไรคะ ODBO ตัวนี้นะคะไม่ใช่ปัดแก้มนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อไปปัดแก้มอาจจะหาได้นะคะตัวนี้คือ Shimmer Bricks นะคะเป็นรุ่นที่เป็นแบบว่าไล่กันโทนแบบว่า6สีนะคะตัวนี้จะเป็น shimmer ทั้ง6สีนะคะมันคือ Eye Shadow นั่นเองค่ะสำหรับตาเนี่ยคือตอนนี้แบรนด์ของแบบพวก ODBO Obil Sivanna หรืออะไรแบบนี้ค่ะที่เป็นแบรนด์ที่แบบเราหาซื้อได้ตามตลาดนัดด้วยแล้วราคาไม่แพงมากคุณภาพไม่ได้ถูกตามราคานะเพื่อนๆตัวนี้ตาลซื้อมา150 บาทนะคะไปซื้อตอนที่ไปตาลซื้อตอนที่ตาลไปกรุงเทพนะไปซื้อที่แพลตินัมนะคะจริงๆมันน่าจะซื้อได้ถูกกว่านี้แต่ตาลซื้อฝั่งที่เป็นแพลตินัมฝั่งแอร์เนาะมันก็เลยแบบว่าแพงนิดนึงเพื่อนๆน่าจะหาได้ถูกกว่านี้แต่ประเด็นคือเม็ดสีนะคะเม็ดสีเนี่ยติดชัดมากวันนี้ก็ทาอยู่ด้วยนะคะไม่รู้เห็นไหมคือวันนี้แสงตาลจัดแสงนิดนึง <laughs> แต่ว่าคือแบบคือมันให้ pigment ที่ชัดเจนมากๆเดี๋ยวตาลปาดให้ดู โอ้โหปาดทุกสีเลยเห็นไหม คือแบบ pigment ชัดเจนมากๆเลยนะคะแบบชัดเหมือนกับว่าแบบ เหมือนกับเราใช้แบบว่าของแบรนด์เนมที่เป็นแบรนด์ฝรั่งเลยอะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบที่จะซื้อแบบว่า shimmer eye shadow แล้วก็งบประมาณเรามีจำกัดเนาะตาแนะนำว่าตัว ODBO อ่ะคือดีเกือบทุกรุ่นเลยนะคะรุ่นใหม่ๆเนาะที่เขาทำออกมานะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะ ตัวที่เป็น shimmer ตาลคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องซื้อแบรนด์นะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบที่จะแบบแต่งอายแชโดว์แต่งตาเนี่ยเป็นสี matte นะตาลไม่แนะนำนะคะเพราะว่าสี matte ของพวกที่เป็นแบบราคาถูกอะ ที่เคยใช้มายังไม่อินกับอันไหนเลยเพราะว่ามันสี pigment ไม่ชัดติดไม่ดีนะคะแต่ว่าตัว shimmer แบบเนี้ยคือใช้ไปเถอะเพื่อนๆคือมันใช้ดีติดทนมากจริงๆนะคะแนะนำเลยนะไปหาซื้อได้นะคะตาม ร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะเป็น blush on ที่หยิบมาใช้มากนะคะเดือนนี้เนี่ย blush on ที่ตาลใช้มากนะคะคือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้คือ Essence Silky Touch Blush นะคะตัวนี้420 Baby Doll รุ่นนี้ Essence รุ่นนี้ชอบมากนะคะ คือเขามีอยู่ไม่กี่สีนะที่ตาลเห็นนะ แต่ว่าตาลชอบตั้งแต่ packaging เพื่อนๆ คือมันเล็กมาก ตัวนี้ราคา100กว่าบาทนะคะ 145 บาทนะยังแปะอยู่เลย มันไซส์ 5 กรัมเองนะคะ ตัวสีของเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีที่ตาลใช้บ่อยช่วงนี้ก็คือสีชมพู Baby Doll คือมันจะมี shimmer เล็กๆนะคะ เดี๋ยวปัดให้เพื่อนๆดู มันจะเป็นสีอ่อนๆนะ ใครที่แบบว่าชอบแบบว่าปัดแก้มสีแบบที่แบบกลัวว่าตัวเองเป็นคนปัดหนักมือค่ะ ตัวนี้ปัดออกมานะให้ลุคที่แบบสวยเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็แบบ ใช้ได้ทั้งคนผิวสีขาว ผิวสีขาวชมพูขาวเหลืองขาวแทน อมแทน เหลืองแทนทุกสีตาลว่า match กับสีนี้ใช้ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนะ blush on นะคะ ลองไปดูที่เคาน์เตอร์ Essence นะ Essence เป็นแบรนด์หนึ่งที่ตาลแนะนำให้ไปดูทุกสิ่งอย่างของเขานะคะ ราคาถูกแล้วก็ใช้ดีมากๆ liner ค่ะ
เป็นลิป
ซึ่งวันนี้ตาลก็ทาอยู่ด้วยนะ lip liner ที่ตาลทาวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ number 7 นะคะ precision ไหม precision lip pencil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขียนไว้ด้วยประเด็น
ได้ เป็น
แต่คือมันเป็นสีนูดนะคะ ที่เป็นตัวที่ขายดีมากของ Number 7 นะ Number 7 เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่มีขายในร้าน Boots นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะ Number 7 นะเขาก็พัฒนาลายของทั้งครีมบำรุงผิว แล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องสำอางออกมาได้โอเคมากๆเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรองพื้นเองตาลก็ใช้ Number 7 อยู่ 2-3 คือเกือบจะทั้งหมดของเขาเขามีอยู่ 3-4 ตัวใช้เขาไป 2 ตัวแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกนูดนะคะ ซึ่งเหมาะกับลุคที่เป็นโทน ช่วงนี้เขาชอบแต่งหน้าลุคแบบว่ามันเป็นนูดชมพูที่เข้ากันได้กับทุกสีผิวนะคะ คือมันเป็นนูดชมพูอมน้ำตาลเล็กๆนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันใช้ได้กับทั้งทุกโทนสีผิวเลย ตาลก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่า lip liner ที่ตาลคงจะพกติดตัวด้วยนะคะให้เวลาเราทา lip liner อันเนี้ยคือ feeling ในการทามันไม่แข็ง มันเป็น auto นะคะ หมุนหมุนนะคะ ไม่เปลืองเนื้อ product ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะแบบ smooth ไปกับปากของเรา ไม่ว่าวันนั้นเราปากจะแห้งแค่ไหนเนี่ยอย่างวันนี้ตาลปากแห้ง ปากแห้งมากนะคะ แต่ว่าตาลใช้ตัวนี้แบบมันกลบความแห้งของปากไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่าคุณโมเมจะเคยแนะนำไว้ด้วยนะคะ ตัวถัดมาซื้อมาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจซื้อเลยนะคะ ไปเดินเห็นแล้วก็เอ๊ะมันไม่เคยใช้เลยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ Misty Lip Me Please นะคะ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น combination ระหว่าง lip gloss กับ lip matte นะคะ มันจะให้ความเป็น gloss ก่อน แล้วก็พอทาไปสักพักมันจะเป็น matte นะ คือสีที่ตาลชอบมากนะคะ นั่นก็คือสี มันมีชื่อสีให้ไหม เป็นสีเบอร์ 03 นะคะ มันเป็นรุ่นนี้นะ ถามว่า feeling ในการให้มันดีเหมือนแบบว่าโอ้ยลิปแพงๆไหมตาลบอกเลยว่าไม่นะคะ ยังไงลิปสติกเนี่ย ถ้าซื้อลิปแพงกับลิปถูกอะจะเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะคือความรู้สึกในการทาแตกต่างแน่นอนนะ ลิปถูกเนี่ย สักพักนึงมันจะไม่ค่อยติด มันจะไม่ค่อยติดทนแบบดีๆอ่ะเพื่อนๆ คือมันติดทน แต่ว่ามันทนในแบบที่ว่าแบบว่าปากแห้งแตกอ่ะ เพื่อนๆต้องเข้าใจอ่ะคนที่ใช้ลิปสติกแบบเยอะๆแล้วชอบลิปสติกอ่ะ แต่คือถ้าเป็นลิปแพงๆ มันจะแบบทาไปแล้วถึงมันจะ matte ใช่ไหมมันก็จะไม่แตก แต่แบบพวกเนี้ยมันจะแตกแต่ถามว่าทำไมชอบ เพราะตารู้สึกว่า tint นะในปากแบบตรงเนี้ยค่ะเวลาเราทาสมมติเราตาลทา number 7 ใช่ไหมตัวนี้แล้วตารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันดูป่วยเกินไปนะ คือเราไม่ได้แก้มเยอะไม่ได้อะไรเยอะแล้วมันดูป่วยเกินไปตาลก็เลยทาตัวนี้ทับลงไปแล้วตาลเอ้ยมันเป็น combination ที่พอจะใช้ได้เลยนะคะ แต่ถามว่ามันดีมากไหมมันไม่ได้ดีมากแต่ตาลใช้บ่อยเท่านั้นเองสำหรับเดือนนี้นะ ก็เลยเอามาเป็นใช้แล้วชอบ มันมีหลายสีนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านแบบว่าของมิสทีนเอง หรือว่าตามสาวมิสทีนก็ได้ หรือว่าตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปมีแน่นอนนะรุ่นนี้ตาลรู้สึกว่าเขาตั้งไว้แบบว่าเป็นเพทุกที่เลยนะคะสุดท้ายประจำเดือนกันยายนกันแล้วนะคะ
มากันที่สิ่ง
ซึ่งตัวนี้เนี่ยซื้อมาได้สักประมาณเกือบ2เดือนแล้วแล้วก็ใช้เขาตลอดเลยนะคะ หลังจากที่กาวติดขนตาตัวที่เป็นDUP หมดนะ คือ DUP เพื่อนซื้อมาฝากจากญี่ปุ่น แล้วก็พอจะซื้อใหม่คือแบบกลัวเปลืองไงกลัวเปลืองตังค์ เพราะมันก็ราคาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ DUP ก็เลยไปซื้อตัวนี้มาแทนนะคะ ตัวนี้เป็น Life Force นะคะ ตัวนี้เป็นกาวติดขนตาของ Life Force ซึ่งมันจะมีที่เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เขามีหลายรุ่นเหมือนกันนะ แต่ตาลใช้รุ่นที่เป็นสีขาว ตาลรู้สึกว่ารุ่นที่เป็นสีดำอะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราติดตาลเป็นคนที่ติดขนตาจริง แต่ว่าตาลไม่ได้ติดขนตาเก่งตาลชอบติดแต่ต้องใช้เวลายังไม่เซียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตาลใช้กาวที่เป็นสีค่อนข้างที่จะดำเนี่ย พอตาลติดผิดใช่ไหมแล้วมันเลยขึ้นไปอ่ะมันจะเลอะมากแล้วมันจะกลบไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นกาวสีขาวอะตาลรู้สึกว่ามันยังแบบว่าดึงกาวออกมานิดนึงแล้วก็ทาอายแชโดว์ทับไปมันก็จะยังแบบว่าพอกลบเกลื่อนตัวรอยของแบบ รอยของอันนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากหากาวติดขนตาที่คุณภาพพอกลางๆนะคือไม่ได้บอกมันติดดีมากขนาดติดแน่นสุดๆนะคะ แต่มันก็คืออยู่ในราคาแล้วก็ range ที่แบบว่าซื้อได้แล้วก็คือเอามาแทนพวก high-end ที่แบบว่าเราใช้กันอยู่ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยตาลซื้อมาตาลจำราคาไม่ได้แล้วว่ามันถึง100ไหมเนาะรู้สึกว่าอาจจะไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ไปซื้อตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปได้เลยนะคะ น่าจะมีกับสรรพสิ่ง
ขายนะคะ
10 ชิ้นนะคะ ที่ตาลเอามาเป็น Top 10 Favorite ประจำเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่ตาลไม่ได้ใช้ของใหม่อะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นของที่ตาลมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็หยิบมาใช้บ่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์รัวให้ตาลด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบอยากติดตามเป็นกำลังใจให้ตาลนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง Goldenfish32 ของตาลด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดตามเกาะกระแสการอัปโหลดคลิปของตาลนะคะ ซึ่งตาลจะอัปโหลดทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ สามารถกดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นริงโทนหรือเปล่านะคะ การแจ้งเตือนนะคะ ซึ่งสามารถกดได้นะคะ ทั้งในตัว PC เองนะคะ ที่เป็นYouTube ช่องของตานะ แล้วก็ตัวแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าตัวมือถือเนี่ยจะมีให้กดอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ตาในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ